สวัสดีครับ ก็อยู่กับนาคาย Oyeye นะท่านผู้ชมกับ IG ครับ มา ทุนระเบิดท่านผู้ชม แบ่งครึ่งก่อนเลยท่านผู้ชม แล้วก็สี่เหลี่ยม บนล่าง เอาก่อนเลย900กว่าเนี่ย <laughs> 900กว่าเนี่ยเอาก่อนเลยท่านผู้ชม เอาทีแรกโดนเลยวะท่านผู้ชม สามเหลี่ยม ไม่ใช่ครับท่านผู้ชม ยังโดนนะ โอ้โหยังโดน ไปต่อครับ ต้องแบบว่ารอบนอกกันหมดเลยก่อนไป600 700ครับ44 800เอาก่อนเลยกันอะ บอกมา500ครับ จิ้มไป จิ้มไปครับ โอเค600แล้วล่ะ จิ้มไป โดนเลย ขยับขึ้นไป500เลยดิท่านผู้ชม มา500จิ้มไป ต้องระวังแล้วล่ะท่านผู้ชม500เนี่ยนะ อุตส่าห์ระวังแล้ว จิ้มไปครับ589 620ไปครับ49เอ้าโดนเลยว่ะท่านผู้ชม เอาเรื่องเอาเรื่อง ไปต่อ88 950ท่านผู้ชมโดนจนได้ว่ะ อีกที เอาแถวล่างแล้วก็เป็นแถวบนท่านผู้ชม แถวบนแถวกลางอะ1,240เอาก่อนแล้วกัน <laughs> มา สี่มุมครับท่านผู้ชม โอ้โหโดนเลยสี่มุม ค่อยๆแบบว่าค่อยๆจิ้มแล้วล่ะรอบนี้จะลองเอาตันๆดูดิ จะลองเอาตันๆดูแล้วกันนะครับ โอเค ไปต่อตรงไหนดีอะ จิ้มตรงนี้ ตรงนี้ครับ 1,500แล้วนะท่านผู้ชม โอเค 1,700 2,000เอาก่อนนะ 2,000เอาก่อนท่านผู้ชม ลุยต่อ มันจะตันไม่ได้ดิเสียดาย รอบนี้ถ้าจบอีกสัก 2,000 นี่น่าจะแยกย้ายนะท่านผู้ชม สวย อ้าวคืออะไรอ่ะ อ้าวคืออะไรอะไรแบบเนี้ย อ้าว เรียบร้อยเลยหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ พอแค่นี้ก่อนท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ